เวลาโม่ แรกก็หุ้นมันเลย
เนี่ยหนูเป็นถึงนี้นะหนูไปขัดมาโดนตรงนี้กลายเป็น ขรุขระไปหมดเลยหนูดู เนี่ยหนู ดีนะหนูโดนแค่ตรงนี้ถ้าหนูโดนขัดตรงนี้อีกนะ ทีนี้หนูจะเป็นทั้งฝ่าเท้า แล้วถ้าเกิดหนูเป็นคนเหงื่อออกเท้านะ หนังมันจะสร้างเซลล์หนังหนาสะสมเลยทีนี้ หนูก็จะเป็นแบบในคลิป
แต่บางคนเป็นรูอะ
เออ
รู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 ติดติดกันอะ
แต่น้องไม่ได้เป็นคนเหงื่อออกเท้าน้องเลยไม่มีรู น้องเคยคูดไหมอ่ะ เคย
พูดซ่อนแบบนี้นะ
อ่าฮะ
ไม่เคยนะ
เคยแต่โดนคัด
เคยแต่โดนพัด
อันนี้ไม่ได้เนี่ยลองดูนะ คนเรานะคะเท้าเราแตกเนี่ยเป็นรอยของฝ่าเท้าพอเราไปขัดมันก็จะทำให้เนื้อมันอ้าแยกออกแยกออกเนี่ย ไปหาครีมนี่เลย ครีมตะโนทา แช่น้ำ ทาแล้วก็ขูดแล้วก็ทาบำรุงเนื้อหนูจะสมานขึ้นมาทันที เนื้อหนูจะไม่เป็นขรุขระตรงนี้ขูดไม่ได้ ต้องอย่างนี้ ถ้าไม่แบบนั้นมันขูดไม่ออก กดเบาๆ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้มันจะขูดค่อนข้างยาก ห้ามลงน้ำหนักแรง เดี๋ยวนิดนึงนะคะลูก โอเค ดูกับขูดกับไม่ขูดความแตกต่าง เรียบเลย ช่างน่าสงสาร จังเลย อันนี้แตกมัน นั่นเลยลูก แตกหมากเลยเนี่ย ลองดู โอ้โห ต้องยังไง นี่ถ้าหนูเหงื่อออกเท้าหนูเป็นรูแน่นอน เมื่อยยังคะ หนูเมื่อยยัง
ยังค่ะ
โอ้โห ออกเลย อันนี้โอเค ต้องอย่างนี้ โอเคเพราะว่าถ้าเกิดหนู ทำเนื้ออีกแบบหนึ่งมันจะขูด ไม่ออก มันเข้าเนื้อได้ ร่องแตกเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่า ของหนูมันแตกค่อนข้างลึก แตกนาน หาครีมทาบำรุง เดี๋ยวเนื้อหนูก็จะสมาน อีกนิดนึง เฮ้ยเสียว อ่ะ เดี๋ยวโดนเนื้อ ตรงนี้นิดนึง บิดให้เพิ่มอีกนิดนึงลูก เอ็นนอนไปทางโน้นหน่อย นั่นแหละ ใช่ ไม่เนียบไม่ให้กลับ ต้องอย่างนี้ โอเค เพราะว่า ส้นหนูมันค่อนข้างเยอะ มันค่อนข้างที่จะ มีปัญหาเยอะ ถ้าอย่างนี้ขูดไม่ออกหนูจะต้องอย่างนี้ ใช่ มันต้องมีท่าค่ะลูก ถ้าไม่องศามันไม่ได้ ถ้าขูดถึงชั้นนี้ต้องค่อยๆขูด ลากอย่างนี้ไม่ได้ ต้องขูดระยะสั้น ขูดอย่างนี้จะขูดยากกว่าคนที่เห็นแบบเท้าหนาๆอย่างนั้นขูดง่าย อย่างนี้ต้องขูดแบบระมัดระวัง ส่วนร่องของผิวแตกเนี่ยค่ะ พอเราทาครีมเนาะ เดี๋ยวเนื้อมันจะสมาน แล้วก็ มีเวลามาขูดอีกสักรอบหนึ่ง หนูจะดีกว่านี้ หนูลองจับดู
โอเคมากเลยค่ะ
ฮะ หนูโอเคแล้วใช่ไหม
โอเค